ต้อนรับลิฟท์กับออยนะคะเมื่อกี้คือเพลง
สวัสดีครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ย่ำตะเวลาตรี
เนี่ยตัวปลอมชัดๆครับตัวปลอมครับ
อ้าวฟูอ้าวฟูทำไมอย่างเงี้ย
ลิฟออยตัวจริงเนี่ยต้องไม่ใช่แบบนี้
ทำไมอ่ะ
ก็ยังไงครับ
ผมว่าลิฟออยตัวจริงเนี่ยจะต้องใส่เสื้อตัวเล็กๆเอวลอย แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ใส่มิดชิดแบบนี้แน่นอนครับไม่ได้ใส่
อันนั้นมันนม มันนั้นมันนมนานมาแล้ว
นานครับ นานอย่างเดียวพอแล้ว
นานมันนานมากไงมันนานมากไงเออมันนานฉันก็อยากจะดูจริงๆว่าไอ้ที่มันแบบเป็นของจริงเนี่ยไอ้เป็นๆเนี่ยมันเป็นยังไง
มันนานมากแล้ว
ขอเชิญพบกับลิฟออยตัวจริงเลยแล้วกันครับ
งั้นเราเคลียร์พื้นที่เลย
นี่สิของแท้ของแท้
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับผมว่านี่คือเป็นกระเทยสวนลุมนะฮะคนนี้ครับ
นี่สิของแท้
พอจะ
บึนบึน
นี่ เยอะ ไว้หน้าคุณพ่อคุณแม่ของตัวเองบ้างก็ได้ ไว้หน้าท่านบุรุษบรรพบุรุษหน่อยทำไมวาดวาดกล้าม
อยากมี อยากมี
อ๋อ นี่อันนี้ของจริงเหรอคะน้องฟู
ใช่ครับของแท้เลยเนี่ย
ผมอะครับลิฟต์ครับผมลิฟต์ครับ
เหรอ ออยครับผม ออยครับที่คุณสะบัดสะบัดกันเนี่ยนะมันยังไม่ได้อารมณ์จริงๆดิฉันว่าของจริงดิฉันน่ะเด็ดกว่า
ไม่ได้เลย
อยากดูของจริงไหมคะ สะโพกพลาดยังไงก็ต้องถอดเปลือกออกนิดนึงนะคะน้อง
โอเคโอเค
เป็นไงเป็นไง
ตรงไหน
แค่กระยึกเดียวเอง
แค่กระยุกเยียแล้วถอยกลับตรงไหน
ใช่ป่ะ ไม่ได้ดูของพวกเราอ่ะอ๋อเหรอ
ไม่ความจริงเนี่ยออยที่ออยไม่อยากเต้นวันนี้เพราะว่าออยไม่ได้ใส่เสื้อโชว์สะดือมา
อ๋อเหรอ
ใช่ถ้าแบบใส่เสื้ออย่างนั้นคือเต้นเต็มที่
เหรอผมว่าอย่างเงี้ยมันยังดูไม่ค่อยขาดอะ
ใช่ฮะ อ๋อ
ประกบกันเลยดีกว่าตัวตัวดีกว่า
ต่อยมวยเหรอครับ
ตัวตัวดีกว่าเต้นโชว์เลยดีกว่า
อาจารย์เชิญเชิญเชิญท่านพี่ทั้งสี่ท่านเลย
เชิญนะพี่
คุณลิฟตัวปลอมมาเลยดีกว่า
พร้อมแล้ว
ตัวปลอมอันนี้ตัวปลอมมาตัวปลอม
ไปก่อน
โอเค
ให้มันไปเลยดีกว่า
อยาก
เดี๋ยวไม่ขาดแดนเซอร์
เดี๋ยวกบวไม่ให้นะ
น้องๆคะน้องๆน้องๆหรือว่าคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นเทปผีซีดีเถื่อน
ของปลอม
อย่าไปซื้อเด็ดขาดอันเมื่อกี้ของปลอมแน่ๆ
อันนี้เป็นปกซีล็อกนะฮะ
พี่ พี่ครับเทปวันนี้ผมขอออกอากาศตอนสักตีหนึ่งได้ไหมครับพี่
ยังไงก็แล้วแต่ดิฉันว่าคู่นี้เป็นคู่ตัวจริงวันนี้ต้องอยู่กับเราแน่ๆเพราะว่ามีเรื่องราวสนุกสนานให้เราติดตามอีกเยอะเจอกันช่วงหน้าในช่วง
ครับ ใช่แล้ว เจ้าเข้ามา
จับ